สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ สาวบ้านดุงสิพามาขัดบ้านคืนห้องเขาเด้อจ้า และสาวบ้านดุง สิมาแนะนำอุปกรณ์ขัดบ้านบ่มีหยังหลายจ้ามีแค่ คลิป น้ำยาขัดบ้านจ้า แล้วก็ มี Yes for ไอ้น้ำยาล้างจานจ้า แล้วก็ มีดแคะ มีดแคะ มีดแคะแล้วก็ อันนี้ <laughs> ฟองน้ำสำหรับขัดจ้าอันนี้มันเหลือ อันเก่าที่ใส่ของมื้อวานจ้ะ ของมื้อวานก็เลยมื้อนี้ก็ต้องมาขัดอีกจ้ะ ถ้าสิจ้างเขามันแพงจ้ะ ก็เลยต้องขัดเองแต่ว่าก็สิให้หมู่มาซอยอยู่จ้ะ มาชมเด้อจ้ะว่าสาวอุดรเอ้ยบ่แม่นสาวอุดรเป็นคนอุดรจ้ะ คนอุดรแต่ว่าอยู่บ้านดุงจ้ะมาเบิ่งเด้อจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดจ้ะ ที่แรก สาวบ้านดุงสิเอา อันนี้เขาเอิ้นสวาม เชิกสวาม ไอ้ หนูสิเอาใส่น้ำก่อนใส่น้ำแล้วหนูสิใส่อันนี้เด้อจ้ะอันนี้ หนูสิตามด้วย น้ำยาล้างจานจ้ะ จ้ะแล้วก็ขึ้นไปคัดเลยจ้ะ อาจสิหกจักหน่อยเด้อจ้ะแล้วก็มีผ้าเด้อจ้ะผ้าเช็ดจ้ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะมันสว่างเกินไปแหมจ้ะย้านผู้ชม ย้านพ่อแม่พี่น้องลายตากับไอ้สาวอุดรจ้ะ มาเด้อจ้ะมาซอยขัดบ้านเนี่ยจ้ะ ปีนบันไดก่อนจ้ะ เก็บของทิ้งน้ำ จ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิให้เบิ่งอันนี้ สาวบ้านดุงสิให้เบิ่งอันนี้เด้อจ้ะ มันสกปรกบ่ มื้อนี้ได้สองล็อกจ้ะ สองล็อก มื้ออื่นสิขัดอีกจ้ะ อันนี้สิเก็บของ ของออกของหลายหลายจ้ะ รอบแรกจ้ะ อันนี้มันเป็นฮูเด้อจ้ะ ฮูที่เขาตอกตะปูจ้ะ นี่แค่ตุน เดี๋ยวสิได้เช็ดอีกอยู่จ้ะ เช็ดก่อนสิออกไป ช่วงนี้ก็ อันนี้ล็อกนี้ก็เช็ด เช็ดแล้ว จ้ะ จ้ะ ขัด สิได้เช็ดอีกรอบจ้ะ เอาสเปรย์ฉีดอีก จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ นี่มันบ่ออก ช่วงนี้ก็เอาออกหมดเด้อจ้ะ พวกไอ้มันสะสมนะจ้ะ จ้า มื้ออื่นสิเอาล็อกนี้จ้ะ เก็บของออกจ้ะ พวกเนี้ย โอ้ย นี่จ้ะ มื้ออื่นสิเอาล็อกนี้จ้า ดูสกปรกแฮง แฟนอยู่มา 16 ปีแล้วจ้ะ แต่ก่อนก็ขัดอยู่จ้ะ ขัดไปเรื่อยๆ สกปรก แตกต่างกันบ่จ้ะ อันที่ขัดแล้ว โอ้ย บ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ อันที่ขัด โอ้ย ข้างในหลืบเอาบ่ออกเด้อนี่ จ้ะ อันที่ขัดแล้วเนี่ย มื้อ อันที่ยังบ่ทันขัดจ้ะ ขอบคุณจ้า ที่ติดตามรับชมจ้า